Press play, let's go. Life in HD, you know Jeterer.
วันนี้แวะมาหาอะไรกินที่ Whole Foods Market นะครับ คือจริงๆแล้วครับ ร้าน Whole Foods นี้ก็ขึ้นชื่อว่าเป็นร้านที่ของกินเยอะ แล้วก็ เราสามารถซื้อของกินเข้าไปเวฟแล้วก็กินด้านบนร้านได้นะครับ ก็จริงแล้วนอกจากอาหารนะครับก็จะมีแบบผลไม้แล้วก็ของสดต่างๆ หรือออร์แกนิกต่างๆ มีให้เลือกซื้อมากมายเลยนะครับผม Pesto Pasta โอ้ แม่ชีส เอาเรื่องนะราคา เฮ้ยนี่ไง6 ปอนด์ จริงตอนเย็นกินตรงนี้ก็ได้นะซื้อไปแล้วไปกินที่ห้อง นะ เฮ้ยนี่ก็น่ากินอ่ะ ไม่รู้น่ากินหมดเลย นี่อันนี้มาซื้ออาหารที่ Whole Foods Market นะครับผมคืออาหารมันน่ากินนะ แต่เมื่อกี้พอเวฟแล้วชิมดูแล้วก็ <coughs> เดี๋ยวมาดูสีหน้าในการรีวิวกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เอาซ่อมมาชิมด้วยใช่ไหม เธอลองชิม มันก็จะมีความเย็นนิดนึงมันคือเวฟแล้วมันเวฟไม่ทั่ว เพนเน่ ซอสเพสโต้
<laughs>
รสชาติ เปรี้ยวๆแปลกๆ อยากกินนี้เลย ชิมเนี่ย ขอแบบ นี่
มาดูเนื้อ
มือนี้จะได้ทิ้งหรือไม่ ซึ่งเห็นว่าน่าจะต้องได้ทิ้ง เพราะกินไม่หมดแน่ๆ เหนียวเหลือเกิน <coughs> รูปร่างมันน่ากิน แต่สภาพ
<laughs>
หรือสเต็กร้านนั้นมันจะเป็น รสชาติแบบนี้วะสเต็กที่เราจะไปกิน
<laughs> มันน่าจะอร่อยกว่านี้ ยังไง ยังไงยังไงยังไง
ไม่ถามว่ามันไม่อร่อยขนาดนั้นไหมมันก็
สรุปนะ
ขนาดนั้น แต่ถามว่ามันอร่อยไหม ไม่ได้อร่อย ขนาดนั้น หรือมันไม่ถูกปากเรา แต่เนื้อเหนียวเกิน มันก็คือติดฟันแบบ เหนียวเกิน อ่ะกินกับไอ้เนี่ยซอสเพสโต้เลย มันเพราะอะไรก็มันเปรี้ยวอ่ะ
โอเคแล้วเหรอกินไปกินมา
กินไปกิน พอกินไปด้วยกันอะ แล้วเออ ก็อยู่ดีมันก็เข้ากันแบบงง คือถ้ากินแย่นี่คืออีนี่เหนียว อีนี่เปรี้ยวแต่ถ้าพอกินเข้าไปด้วยกันคือแบบ ก็โอเค อืม
โอเคแบบงงงง
แต่แบบงงๆ ใครแบบเดี๋ยวไปกินข้าวต่อก็คือมือแบบ
สตาร์เตอร์
อยากลอง
จริงๆแล้วนะครับมีนัด กับน้อง แอร์โฮสเตสนะคนหนึ่งรู้จักกันมานานแล้วที่ร้านโยรินะครับเป็นร้านKorean barbecue นะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์น้องกันนะครับว่าทำงานแอร์โฮสเตสได้6เดือนนะ จะรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นมายังไง มาลอนดอนไหนเล่าอีกทีซิเป็นมายังไง
ก็คือว่าโดน standby block นะคะ 5 วัน
ก็คือเป็นแอร์
ใช่เป็นแอร์
สายการบินอะไรครับสายการบิน
อยู่คาเท่ค่ะ
อ่า คาเท่
base อยู่ที่ฮ่องกงค่ะ
อืมเป็นไงบ้างแบบหน้าที่การงานดีไหม
ก็แอร์
ตั้งแต่ที่จากกันไป
จริงๆก่อนอันนี้เคยทำงานกับพีเตอร์นะคะ
เออ
ที่เอ่มเป็นบริษัท
OTA หนึ่ง
OTA เจ้าหนึ่งในไทยค่ะ
เออ
แล้วก็ย้ายไปทำแอร์นะคะก็คือว่าค่อนข้างที่จะต่างกันก็คือ
เออ ทำไมต้องถามว่าทำไมถึงแบบ อยากไปเป็นแอร์นี่
ตอนนั้นเบื่องานออฟฟิศ
อ่า
ที่แบบว่ามันต้องแบบใช้สมองแบบจ้องจ้อง
อ๋อ นึกว่าเราอยากเป็นไปเป็นแบบนางฟ้า
อ่าไม่ใช่นะ
นางฟ้าบนเครื่องบิน
เรยาว
เอาเป็นเรือยาใช่
No
เออ อ่ะต่อต่อต่อ ทำงานได้กี่ปีละคาเท่เออ
อุ้ยแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
ก็ประมาณจอยไปประมาณ6-7 เดือนแต่ว่า training 2 เดือนตีว่าบินประมาณแบบ4-5 เดือนเนี่ย
ก็คือรวม รวม4-5 เดือนตอนนี้
เออถ้าแบบที่เริ่มบิน
ก็สั้นอยู่นะ เออแต่
เออจริงเลยยังเป็นเด็กใหม่อยู่เลย
อืมแล้วมีอะไรแบบอยากแนะนำคนที่แบบอยากเป็นแอร์โฮสเตสบ้างไหม
ก็มาลองดู ก็
ลองดูมึงมาลองดูเถอะนี่
เออก็มาลองดูก็ตอนนี้แบบคนก็แบบสมัครเยอะแบบมาเป็นกันเยอะ
ก็แต่ว่าเห็นช่วงนี้แบบเขารับเยอะอยู่นะ
ใช่ค่ะเขารับเยอะเขารับเยอะ
เอาจริง แล้วแบบมีบริหารมีเวลาแบบมีการจัดการตัวเองยังไงบ้างเพราะว่าบางทีมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลามัน
เวลามันไม่ตรงเจ็ตแลกอะไรอย่างเงี้ย
เออมันไม่ตรง jet lag หรืออะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่ฮ่องกงแล้วไปอเมริกาไปอังกฤษอะไรเงี้ยมีแบบ มีวิธีรับมือยังไงบ้าง
ก็จริงๆอะเหมือนแค่แบบนอนให้พอก็แค่แบบนอนให้พออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเตรียมตัวมาทำงาน
เออ
อันนี้เท่าที่ทำอยู่นะก็แบบจริงๆพอมาเป็นแอร์ชีวิตไม่มีอะไรเยอะเลยนอกจากแบบกินนอนกินนอนทำงาน
แล้วเออแล้วแบบถ้าสมมติว่าเป็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ย
แอร์ที่แบบ โสดอะไรอย่างเงี้ยเออแบบมันจะมีเวลาแบบหาแฟนไหมเออ
ตรงนั้นไม่มี คือตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยเป็นแอร์ต้องแบบต้องเจอคนเยอะใช่ไหมเจอคนเยอะเจอผู้โดยสารด้วยนะแต่คือมาพอมาจริงๆแล้วอะ
ไม่มีนะ
ไม่ได้เจอใครเลยถึงเจอผู้โดยสารแล้วไงอะแล้วก็แบบ
ผู้โดยสารเขามีแฟนแล้ว
เออเขามีแฟนแล้ว
เออ
แล้วก็แบบส่วนใหญ่ถ้าได้เจอก็เจอแต่อาม่าอากงอะ
มาโกงเนาะคาเท่แปซิฟิก
ตอนที่เจอแต่อาม่าอากง
อืม
แล้วก็ แบบชีวิตก็แค่แบบไปทำงานทำงานกลับบ้านกินข้าวนอนทำงานกลับบ้านกินข้าวนอนคือมันไม่ได้ไปเจอใครเลย ใช่
แต่ว่าถือว่าเงินเดือนดีไหมมีเงินดีไหม
ไม่แย่ไม่แย่
ไม่แย่เนาะแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น
แต่ว่าเทียบกับค่าครองชีพถ้าเราแบบไปอยู่ฮ่องกงเนี่ยมันก็แบบ
ใช่แต่ถ้าเทียบกับค่าครองชีพมันค่อนข้างที่จะแบบ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะถึงแม้ว่าบริษัทจะมีค่าบ้านให้อะไรเงี้ยแต่แบบ
อื ม
ค่าบ้านที่ฮ่องกงมันก็ค่อนข้างแพงแบบค่าครองชีพของกินอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างแพง
ก็อย่างนะเขามีค่าบ้านให้
ใช่แต่ว่าอย่างไรเขามีค่าบ้านให้แต่ว่า
แบบเขาจ่ายแบบเต็มไหม
จ่ายแบบ ไม่คือเหมือนเขามีค่าบ้านให้แต่เราต้องไปหาเอาเองอะหาให้มันแบบอยู่ในงบ หรือว่าถ้าสมมติมันเกินงบอะเราก็ต้อง
อ๋อ เก็ตเก็ตเก็ต จ่ายส่วนต่างจ่ายส่วนต่างไป
เราก็ต้องเออจ่ายส่วนต่างอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ แล้วนี่คืออยู่ในงบไหม
อันนี้ใช่ยังอยู่ในงบอยู่ในงบ
ไม่อยู่ในงบโอ้ดีนะงั้นก็ถือว่าดี
แต่ว่าแบบมันก็จะอยู่ไกลจากออฟฟิศนิดนึงแต่ว่าก็เดินทางไม่ลำบาก เพราะว่าจริงๆเดือนหนึ่งอะเดือนหนึ่งบินแค่ประมาณแบบ
อืม
หก flight อะไรอย่างเงี้ยไม่เกินเนี้ยหกเจ็ด flight ก็คิดว่า ก็ยังพอรับได้เหมือนแบบจริงๆอะนี่อันเนี้ยได้บ้านแบบว่า เหมือน เหมือนแบบอยู่ในงบแล้วก็เงินเหลือจากแบบที่เขาให้มาอีกอ่ะก็เลยคิดว่าเหมือน
ดีนะถือว่าดี
ก็เลยคิดว่าแบบไอ้เงินที่เหลือบางทีก็แบบเอามาจ่ายค่าแท็กซี่ไปทำงานอะไรอย่างงี้สะดวกกว่าแต่ว่าถ้าสมมติมีเวลาก็คือนั่งบัสไปก็ได้ เออก็แล้วแต่วันอะไรถ้าสมมติแบบขี้เกียจหน่อยก็ นั่งแท็กซี่ไป
มี มีอะไรแบบ จะเมาไหมแบบว่าเออทำงานแบบบนเครื่องบินนี่มีแบบ เขาเรียกเบื้องลึกเบื้องหลังไหมแน่
ไม่มีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรอกคือว่า ก็จริงๆถ้าผู้โดยสารขออะไรเราก็แบบเต็มใจให้ถ้าเราแบบทำให้ได้อะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าแบบใจดีกับแอร์นิดนึงพูดจาดีๆกันนิดนึง
หรอเธอเจอแบบคนพูดจาไม่ดีเหรอ
เราก็ เราก็ใจบางแค่เนี้ย บางครั้งก็เจอ
นี่คือไม่พูดด้วยซ้ำอะ
เออแบบเหวี่ยงเหวี่ยงวินวีนอะไรอย่างเงี้ย ใช่ โอเค อืม
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นนะคะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรอยากถามไหม คนเป็นแอร์
ไปละ
<laughs> ไม่อยากรู้
แล้วก็ถ้าคนเป็นแอร์ก็คือแบบ มีแฟนยากนะคะ
มีแฟนยาก
คือว่าถ้ามีแล้วอะคือแต่แบบต้องหาคนที่เข้าใจจริงๆอะเพราะว่าอย่างเช่นแบบเราบิน flight ยาวมาอย่างงี้ใช่ไหมอย่างเนี้ยมาลอนดอนก็ตีว่าประมาณแบบ14 ชั่วโมงกว่าจะแบบไป
อืม
report แบบรวมๆแล้วแบบเราก็จะหายไปเลยประมาณแบบ16 ชั่วโมง
ก็ไม่มีเวลาคุย
land ลงมาไหนจะเรื่องแบบ time zone อีกแล้วก็ ใช่ time zone แล้วก็ แบบมันก็คงไม่ได้คุยกันเยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต้องมีคนที่เข้าใจเราจริง
เออไม่คุยกันเยอะเออ ต้อง ใช่จริงๆ ต้องเป็นคนที่แบบ
ๆใช่
เออนั่นแหละนั่นแหละ ครับ
ใช่ค่ะ
อะยังไงต่อ
ก็ประมาณนี้
สุดท้ายนี้สุดท้ายนี้เป็นแอร์ดีไหม
สุดท้ายนี้เป็นแอร์เป็นแอร์จริงๆเป็นแอร์มันก็ดีมันก็จริงๆอะเหมือนแบบก่อนหน้านี้ใช่ไหมเป็นคนที่แบบกลัวการใช้ชีวิตคนเดียวมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบก็คงไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวแต่ว่าเหมือนอันเนี้ยคือจริงๆอะก็อยู่คนเดียวได้แบบ อยู่ตอนอยู่ที่ไทยหรืออยู่กรุงเทพอะก็ชอบไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้วแต่ว่าแบบก็ไม่ค่อยเคยมาแบบต่างประเทศแต่ว่าแต่พอมาต่างประเทศเหมือนมันก็ต้องแบบว่า มันเหมือนสถานการณ์มันบีบบังคับอะว่าแบบ เราต้องเออเราต้องทำอะไรคนเดียวอะไรเงี้ยเอาถึงแม้ว่าสมมติมาเลโอเวอร์ใช่ไหมถึงแม้ว่าแบบก็จะมีเพื่อนที่เป็นแอร์มาด้วยกันแต่บางทีก็คือเหมือนแบบ
ต้องแบบว่าเออ เออ อืม
ไลฟ์สไตล์มันไม่ตรงกันเหมือนเช่นแบบเขาอยากจะนอนก่อนหรือว่า
อันนี้คือเพื่อนเหรอ
บางคน แบบเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางคนเขาก็แบบก็จะออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
บางทีเราก็ต้องแบบว่าแบบไปคนเดียวมันก็บางทีมันก็สะดวกกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่อืม ถูกต้อง
ประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยว
ใช่
ตัดไปดูอาหารเลยแล้วก็รีวิวอาหารเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเราได้อาหารครบแล้วนะครับ เราจะมาลองชิมทีละอย่าง จริงๆอ่ะลองเครื่องเคียงก่อนนี่อ่ะลองไปแล้วแหละเมื่อกี้ เออ กิมจิโอเคนะอร่อย นี่ อร่อย ผักกรอบ เดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อน ขอลองอันนี้ อันนี้มันชื่อว่าโรเซ่ something
ต๊อกบกกี
กีโรเซ่ เอาเลยต๊อกบกกีอันหนึ่ง อืมอร่อยเนาะ ไม่เผ็ดมากแล้วก็ แล้วมันนุ่มอ่ะ เดี๋ยวกินวุ้นเส้น
ใช่ปะ
อร่อยรสชาติแบบเข้มข้นมาก ไม่เผ็ดมาก คือไม่เผ็ดเลยดีกว่า อร่อย แล้วก็แบบ รสชาติมันนุ่มมาก ต้องคือมาต้องกินเมนูนี้เลย จริงๆลองกินดู อร่อยใช่ไหม อร่อยอ่ะ งั้นเดี๋ยวลองอันนี้บ้าง เนื้อ บุนบงกิ บุงกงกิ
บูริโกกิ
มันมีอะไรจิ้มไหม
อ๋ออันนี้ค่ะเอ้ยอันนี้ของย
ข้าวแล้วกันกินกับข้าว ทีละอย่าง
จริงๆเป็นอีกร้านหนึ่งที่ควรมานะครับ เพราะว่ารสชาติอร่อยมากนะครับ เราสั่งหลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือว่าซุปกิมจิ หรือว่าไอตัวนี้อร่อยมากก็คือเป็นโรเซ่ตอกบกกีเนาะ แล้วก็มีตัวของ เครื่องเคียงต่างๆ แล้วรวมไปถึงตัวของบิบิมบับด้วยนะครับ ซึ่งอร่อยไม่แพ้กันเลยนะครับผม ก็มาต่อกันที่ร้าน Marugame Udon นะครับ ก็จริงๆแล้วว่ามันร้านนี้มันเหมือนเคยเปิดที่กรุงเทพปะ แล้วก็ปิดไปเนาะ ก็เลยมาลองที่โซโหนะครับ ก็จริงๆอ่ะผมเพิ่งเคยลองครั้งแรกเลย ก็คือสั่งเป็นตัวของอูด้งราดกับซอสกะหรี่นะครับ แล้วก็มีโปะด้วยไก่ทอดนะครับ ซึ่งชิ้นใหญ่มากๆ ถ้วยใหญ่มากๆครับผม ก็อาจจะกินไม่หมดนะครับ ลองดูใหญ่มากอ่ะ
ชิมน้ำก่อน ซุปน้ำกะหรี่อร่อยเข้มข้น เข้มข้น เดี๋ยวลองกินกับเส้น อร่อยลงตัวนะคือถ้ากินน้ำเปล่าๆอ่ะมันจะแบบ เค็มแต่ว่าถ้ามีไก่มีเส้นมีอะไรอย่างเงี้ย หนวกเข้าไปกินพร้อมกัน <coughs> อร่อยเลย ไก่ได้เยอะมากไก่อ่ะ อ่ะปิดท้ายกันด้วยคำนี้ เชื่อ เดี๋ยวแต่ว่าเราสามารถกินหมดได้นะ หรือเปล่า
Design. Like and subscribe to my state of mind.